ครับเครื่องมืออีกตัวนะครับของ leatherman ที่เราสามารถพกติดกระเป๋ากางเกงนะครับหรือว่าจะเอาใส่สายไว้ห้อยคอก็ได้นะครับ ดูเรียบง่ายแต่มีประโยชน์มากเลยก็คือ leatherman number 5 นะครับหรือ leatherman เบอร์ 5 นะครับ เจ้าตัวนี้เห็นตัวเล็กๆนะครับมีเครื่องมืออยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็คือจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นหกเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นสเกลเมทริกซ์นะครับสำหรับไว้ขันนะครับอุปกรณ์น็อตหกเหลี่ยมต่างๆส่วนซีกนี้มันจะเป็นสเกลนิ้วนะครับไม่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอน็อตที่มาจากเครื่องมือจะมาจากทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ใช้ฝั่งนี้นะครับถ้าเกิดมาจากมาตรฐานยุโรปก็จะเป็นฝั่งนี้แทนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเปิด ขวดนะครับขวดเบียร์น้ำอัดลมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เจ้าชิ้น ที่5เนี่ยก็คือตัวที่เป็นไขควงนะครับไขควงปลายแบนอันเล็กๆนะครับแล้วก็ ทำหน้าที่เนี่ยเป็นตัวแซะด้วยกันจะใช้เป็นที่เปิดกระป๋องนะครับหรือว่างัดกระป๋องอะไรก็ได้นะครับแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นตัวไว้เปิดกล่องนะครับ ในตัวเดียวเนี่ยมีเครื่องมือ6ชิ้นเลยด้านหลังก็เรียบง่ายนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เราสามารถพกขึ้นเครื่องบินได้นะครับก็คือตามมาตรฐานสายการบินแล้วยินยอมให้เราเอาขึ้นเครื่องได้ นะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ตัวหนึ่งเลย